สวัสดีครับผมโคบาลเมืองร้อยเกิน OFFICIAL นะครับวันนี้ก็
ครับ
อาจจะ ยกเท้าคุณมงคลนะครับซึ่ง
นิ่ง ครับ
การยกครั้งแรกร่วมกับอุปกรณ์ของคุณมงคลนั้นก็ ก็สามารถทำได้อย่างดีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็คือต้องผ่านการมาผ่านการยกเท้ามาระยะระดับหนึ่งแล้วนะครับ แล้วทีนี้เราก็ใช้อุปกรณ์ร่วม ในการที่จะยกเท้า ตัวนี้จะเป็นการยกเท้าหน้านะครับ เพื่อวางตำแหน่งอุปกรณ์ซึ่งจะสามารถทำให้
ไว้
ช่างนั้น ทำงานได้สะดวกนะครับโดยเฉพาะเวลา ตัดแต่งกลีบหรือ
ดี
การวางเกือกนะครับ นะครับ
บอยตัวบักมา มา
สำหรับการที่ม้านะครับไม่ชินกับอุปกรณ์นะครับก็จะเกิด ก็สามารถเกิดอันตรายได้นะครับ เราควรที่จะให้ม้าชินกับอุปกรณ์ในการวางเท้าต่างๆโดยนะครับหนึ่งให้เขาสัมผัสบ่อยๆแล้วก็นะครับให้เขาได้เห็นนะครับให้เขาได้ชิน
ครับ
หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆวางเท้าลงนะครับแล้วก็
นิ่งไว้ ดี
โคบาลจะใช้วิธีการใช้มือที่ครับลูบนะครับตรงตำแหน่ง ของกีบม้านะครับเพื่อให้เขาเกิดความเคยชินนะครับ ซึ่งเป็นการเตรียม ก่อนที่จะวางเกือกของคุณมงคลนะครับ ปกติก่อนที่เราจะสามารถที่จะจับเท้าม้าได้นะครับควรที่จะทำไปอย่างเป็นระบบ มีการฝึกม้าในระดับหนึ่งก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการตีวง หรือการ ลดความไวต่อสิ่งกระตุ้นนะครับ
ดี Good boy.
ถ้าม้าทำในสิ่งที่เราต้องการได้แล้วนะครับเราควรที่จะมีการ ชมเขาเป็นระยะระยะนะครับหรือมีการให้รางวัลไม่ว่าจะเป็นขนมเขาหรืออาหารนะครับให้เขาได้ ไว้วางใจเราแล้วก็ให้กินเรื่อยๆนะครับ บางทีผู้ฝึกยกเท้าใหม่ๆนะครับต้องมี ความใจเย็นและที่สำคัญนะครับต้องมีความไวนะครับในปฏิปฏิกิริยา กับม้านะครับสิ่งเร้ากับม้าชนิดต่างๆเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อผู้ยกเองนะครับ
นิ่งไว้ ครับ ครับ แห้ง เฮ้ย แห้ง นิ่ง
ถ้าม้านะครับที่
นี่จะเข้าไป
สามารถยก
นี่ไม่เป็น
เท้าได้นะครับ ทั้งสี่ ด้านนะครับ ม้าเกิดการยอมรับ
เอง
ผู้เลี้ยงเองก็สามารถที่จะจัดการกับม้าได้
เอ
โดยการฝึกยกบ่อยๆ แล้วก็ฝึกยกเป็นประจำ ม้าก็จะสามารถยกเท้าได้อย่าง สบายนะครับ ง่ายต่อการดูแล ไม่ว่าจะเป็นการแคะกีบ
จะเป็นเส้นนี้ไม่ได้เลย
รวมถึงทำให้ผู้ที่เลี้ยงหรือช่างนั้นเกิดความปลอดภัย
ง่ายง่าย
ในขณะที่ทำงานกับม้า
ใช้ร่างกาย ครับ
หลังจากที่ม้ายก
เอ้ย
เท้าได้ระดับหนึ่งนะครับ
นี่ไว้นั่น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 
เราก็ ให้ใจเย็นหน่อย ถ้าม้ามีความตึงของกล้ามเนื้อนะครับ ก็แสดงว่า เขายังไม่ยอมรับนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแรงตึงของกล้ามเนื้อขาเขาลดลง ก็แสดงว่าขาเขานั้น ตัวเขาเองก็เริ่มจะยอมรับผู้ยก
ดี
การยกต้องใช้ ความอดทนและความใจเย็นในการยกบ่อยๆนะครับ เมื่อเขาได้จำแล้ว การบริหารจัดการในการเลี้ยงม้า การดูแลม้าก็จะง่ายขึ้นเลยทีเดียวครับ
บางคนก็ ตัวนี้น่าจะทำ เอฟ ซี เกือบได้แล้ว ไหนนะครับ ข้างนี้ ข้าง เฮ้ย ครับ ไป อะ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  อะอะอะ อะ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 ดี ครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น
ดี
ท่าที่ใช้ในกรณีที่เราตะไบ
ผ่านนะครับให้ครบ
ตะไบเล็บม้านะครับ
ถอนหายใจครับ
ซึ่งคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เลี้ยงม้านะครับ โคบาล หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ จะเป็นประโยชน์สำหรับ ผู้ที่ดูแลม้า หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับกรุณากดไลค์
นี่
กด Subscribe ให้กับโคบาลเมืองร้อยเกิน Official ด้วยนะครับ
นิ่งไว้ ดี บอบอสอบสอบดี อะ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  ครับ ยอมแล้วนะครับ ดี เก่งมากนะครับวันนี้ ยกขาใช้ได้ครั้งเดียวรู้เรื่อง ครับไอ้สำหรับการยกเท้าม้านะครับวันนี้ก็โคบาลก็ ลดความไวต่อสิ่งกระตุ้นนะครับแล้วก็ ค่อยๆยกเขานะครับโดยใช้ท่า ของช่างนะครับเพื่อที่จะเตรียมการ ตัดแต่งเล็บแล้วก็วางเกือกอย่างเต็มรูปแบบนะครับวันนี้มงคลทำได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ โคบาลก็มีเพียงเท่านี้นะครับมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ